มาตราเจ็ดได้บัดนี้นะจ๊ะ ผู้ใดกระทำความผิดดังระบุไว้ต่อไปนี้นอกราชอาณาจักร จะต้องรับโทษในราชอาณาจักร คือ หนึ่ง ความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด ถึงมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งทับหนึ่ง ความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับหนึ่ง ทับสอง ทับสาม และทับสี่ สอง ความผิดเกี่ยวกับการปลอมและการแปลงตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา สองร้อยสี่สิบ ถึง สองร้อยสี่สิบเก้า สองร้อยห้าสิบสี่ สองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบเจ็ด และมาตรา สองร้อยหกสิบหก วงเล็บสาม และวงเล็บสี่ วงเล็บสองทวิ ความผิดเกี่ยวกับเพศตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา สองร้อยแปดสิบสอง และมาตรา สองร้อยแปดสิบสาม วงเล็บสาม ความผิดฐานชิงทรัพย์ ตามที่บัญญัติไว้ไว้ในมาตรา สามร้อยสามสิบเก้า และก็ความผิดฐาน ปล้นทรัพย์ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา สามร้อยสี่สิบ ซึ่งได้กระทำลงในทะเลหลวง